Kamen Rider Profile ในวันนี้ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Kamen Rider Black RX
หน้ากากไรเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์
Kamen Rider Black RX หรือที่ในไทยจะใช้ชื่อว่าหน้ากากไรเดอร์ Black RX เป็นภาพยนตร์ทูคุซัตสึในซีรีส์ Kamen Rider ลำดับที่ สิบ จากค่ายโตเอะ สร้างโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ ถูกฉายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดแปด และจบลงในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอน และมีตอนพิเศษกับฉบับฉายโรงอีกอย่างละหนึ่งตอน โดยฉายต่อจาก Kamen Rider Black หลังจากที่มินามิโคทาโร่ได้โค่นล้มโกกอมลงไปได้สำเร็จ เขาก็ได้มาทำงานและได้รับการดูแลโดยบ้านซาฮารา ในขณะที่เขากำลังบินอยู่เหนือป่ากับช่างภาพสาว ชิราโทริเรโกะ ก็ได้มีแสงประหลาดลอยผ่านหน้าเฮลิคอปเตอร์ของทั้งคู่ไป ก่อนที่จะปรากฏเสาประหลาดขึ้น และทำให้เฮลิคอปเตอร์เสียการควบคุม จนทั้งคู่ต้องหนีออกมา เมื่อเห็นว่าปลอดภัยจึงได้รีบกลับออกมาในทันที ในขณะที่โคทาโร่และเรโกะกำลังเล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดให้บ้านซาฮาราฟัง ลูกชายของบ้านซาฮาราอย่างชิเงรุก็ได้ไปพบเห็นปีศาจหัวกะโหลก จึงได้ติดต่อหาโคทาโร่ในทันที โคทาโร่ไปถึงยังที่เกิดเหตุ ก่อนที่จะถูกปีศาจพวกนั้นเล่นงาน และจับตัวขึ้นไปบนยานของไครซิส ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาและพบกับเหล่าขุนพลของไครซิสอย่างเกโดเรียน มาริบารอน บอสกัน กาเตโซน และนายพลจากหรือจากโชกุน โดยไครซิสได้ยื่นข้อเสนอให้โคทาโร่นั้นมาร่วมมือกับจักรวรรดิไครซิสในการกวาดล้างโลก เพื่อที่จะสร้างเป็นโลกใบใหม่ให้กับชาวไครซิส และมาริบารอนก็ได้บอกกับโคทาโร่ถึงระบบแปลงร่างของเขาที่ได้ถูกทำลายลงไป นั่นจึงทำให้เขาไม่สามารถแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์แบล็คได้อีก ก่อนที่เขาจะได้ปฏิเสธไป ก่อนที่เขาจะถูกทิ้งให้ตายอยู่ในอวกาศ แต่แล้วก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ตัวของมินามิโคทาโร่ที่ได้ตายไปแล้ว ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในร่างใหม่ พร้อมกับ Battle Hopper ที่ได้คืนชีพขึ้นมาเป็น Acrobator ก่อนจะได้เข้าต่อสู้กับปีศาจของไครซิสจะสามารถเอาชนะมาได้ ก่อนที่มินามิโคทาโร่จะได้คุยกับคิงสโตนและได้รับชื่อบุตรแห่งดวงอาทิตย์ Kamen Rider Black RX มา
โคทาโร่ ตั้งแต่นี้ไป เธอคือบุตรแห่งดวงอาทิตย์ คาเมนไรเดอร์แบล็ค อาร์ เอ็กซ์
และเขาก็ได้ปฏิญาณตนที่จะโค่นล้มจักรวรรดิไครซิสลงให้จงได้ ในเวลาต่อมาโคทาโร่ได้รับแบบแปลนของรถหุ้มเกราะไรดอนมาจากศาสตราจารย์วอเตอร์ และแม้จะทุลักทุเล แต่เขาก็สามารถสร้างจนสำเร็จออกมาได้ในที่สุด และในการต่อสู้ครั้งหนึ่งทำให้ อาร์ เอ็กซ์ ได้ปลดปล่อยพลังแห่งความเศร้า เขาจึงได้กลายเป็นเจ้าชายแห่งความเศร้าโรโบไรเดอร์ และยังได้รู้จักกับคาซึมิโนโจ ก่อนที่ในเวลาต่อมาโจจะกลายมาเป็นเพื่อนร่วมต่อสู้ของ อาร์ เอ็กซ์ และในการต่อสู้อีกครั้งทำให้เขาระเบิดความโกรธออกมา นั่นจึงทำให้เขากลายเป็นเจ้าชายแห่งความโกรธไบโอไรเดอร์ ในเวลาต่อมาได้มีการคืนชีพกลับมาของ Shadow Moon ด้วยความช่วยเหลือจาก Crisis เพื่อที่จะให้มากำจัด RX ก่อนที่ Shadow Moon จะหักหลัง Crisis และเข้าดวลตัวต่อตัวกับ RX แต่สุดท้ายแล้ว Shadow Moon ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ลงไปในที่สุด ในเวลาต่อมาก็ได้มีการปรากฏตัวของผู้ตรวจการ Crisis อย่าง Dust Mother ที่มาเพื่อควบคุมการทำงานของเหล่าแม่ทัพที่ได้ทำงานล่าช้าเพราะการขัดขวางของ RX และยังได้พบกับมาโตบะเคียวโกะเด็กสาวผู้ที่พ่อและแม่ถูกปีศาจของ Crisis ฆ่าตาย เธอจึงได้ค้นหาความสามารถที่แฝงอยู่ภายในตัว เพื่อที่จะต่อสู้กับ Crisis ก่อนที่เธอและเรโกะจะได้รับรู้ความจริงจากโคทาโร่ว่าตัวเขานั้นคือ Kamen Rider Black RX และทั้งสามจึงได้จับมือกันร่วมกันต่อสู้กับ Crisis ก่อนที่จะได้มีการกลับมาของโจในเวลาต่อมา กลุ่มของ RX ที่คอยขัดขวางแผนการของ Crisis อยู่เรื่อยมา ในที่สุด Crisis ก็ได้เปิดฉากบุกยึดโลกอย่างเต็มกำลัง โดยเหล่าแม่ทัพได้รับคำสั่งให้เร่งมือในการกำจัด RX ลงให้จงได้ โดยแม่ทัพของ Crisis ได้ล้มตายลงไปทีละคนได้แก่ เกโดเรียนที่ได้ตายด้วยน้ำมือของตัวเอง กาเตโซนและบอสกันที่ได้ตายด้วยฝีมือของ RX และในภายหลังจึงได้มีการกลับมาปรากฏตัวของไรเดอร์รุ่นพี่ทั้ง สิบ คน ที่จะมาเพื่อช่วยเหลือ RX ในการโค่นล้มจักรวรรดิ Crisis หลังจากที่แผนการถูกไรเดอร์ทั้ง สิบเอ็ด ขัดขวาง จ๋าโชกุนจึงได้รับร่างและพลังใหม่มาจากจักรพรรดิ Crisis จนได้เกิดการสูญเสียของครอบครัวซาฮาราขึ้น ก่อนที่ RX จะสามารถจัดการลงไปได้ และยังได้มีการตายของมาริบารอนจากฝีมือของจักรพรรดิ Crisis ก่อนที่ RX จะได้ประมือกับจักรพรรดิ Crisis และสามารถโค่นล้มจักรวรรดิ Crisis ลงไปได้ในที่สุด ก่อนที่เขาจะได้เริ่มต้นออกเดินทางอีกครั้ง เกร็ดเล็กๆของ Kamen Rider Black RX Kamen Rider Black RX เป็นภาคต่อโดยตรงของ Kamen Rider Black ที่จะมีโทนเรื่องที่สดใสขึ้น และ Kamen Rider Black RX นั้น ถ้าหากไม่นับร่าง Charge Up ของ Stronger ที่เป็นเพียงร่าง Power Up ก็จะถือได้ว่า RX นั้นคือไรเดอร์คนแรกที่สามารถเปลี่ยนฟอร์มตามสถานการณ์ได้ ข้อมูลภายในคลิปนี้เป็นการรวบรวมและวิเคราะห์จากตัวของผมเพียงคนเดียว หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลที่ตกหล่นไป หรือใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ไว้ลองกัน See you.